สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ เอา เมนู อีกเมนูหนึ่งที่ก็ไม่ค่อยได้ ทานได้กินของที่นี่นะคะ ก็เมนูหมูหันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น ช่วงเทศกาลคริสต์มาส บางร้านอาหารเขาก็จะทำไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เมนูคริสต์มาสของทางร้านอาหารที่นี่เขา ทำไว้นะคะ ปุยมาทานเป็น บุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน ก็จะมีอาหารหลากหลายค่ะ ก็จะมี ที่ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อย ก็จะเป็นหมูเป็นตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ เห็นหมูเป็นตัวๆเลยนะคะทุกคนนี่ ก็แล้วแต่เราจะไปทานกับข้าวกับมันฝรั่งหรือว่ากับ สลัดกับอะไรก็ได้ค่ะ ปุยเลยเอา หมูหันตัวนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ มีหมูหัน ตัวใหญ่ๆมาฝากทุกคนนะคะ มาค่ะ มาทานหมูหันกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะที่แวะมาชม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาหมูหันมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน เราก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ เสียงไม่ค่อยมีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ